ติดไม่น้อยเข้าใหม่ค่ะพี่ๆขาคันนี้ Toyota Corolla Altis ตัว New 1.6G รถปี 2019 นั้นพี่ไม่เพียง 80,000 โลนะคะ มาในราคาที่ดีมากและคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยใครสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับรุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้นะคะเจอกันอีกเช่นเคยเนาะที่เก่าที่เดิมนะคะเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เพชรยนต์สาขา 1 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาถ่ายนะคะ ช่วงกลางวันแสกๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะหนาแน่นแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังหารถยนต์มือสองนะใช้งานนะคะ รับประกันเลยนะว่าที่เพชรยนต์เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ID นะคะ แอดมาได้เลยนะคุณพี่นะ วันนี้นะคะพามาชมสภาพรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว New 1.6G นะคะรถปี 2019 นะคะพี่ขาเลขไมล์เนี่ยเพียง 80,000 โลนะคะพี่ๆมาในราคา 489,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,300 ใครสนใจนะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ขาวันนี้น้องรุ้งจะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะบอกเลยรีบมารีบไปนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะดีไซน์น่าใช้งานมากนะคะสำหรับโฉม All New รุ่นนี้นะคะพี่ขาอ่ะ มาดูกันเลยนะคะโครเมียมตัด1เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะพี่ๆนะคะกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะมากับกันชนนะคะที่เป็นสีดำด้านนะคะสวยเดิมแน่นอนนะคะพี่ๆขาในส่วนของไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆดวงใสๆเก๋ๆเลยไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงอยู่ครบๆแบบนี้คุณพี่นะคะฟิล์มติดให้แล้วรอบคันคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะสวยในตัวอยู่แล้วคุณพี่ขาสำหรับใครที่สนใจรีบเลยนะคะแจ้งอีกทีนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะพี่ขาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,300 ใครสนใจรีบเลยนะคะมาดูกันที่ด้านข้างนิดนึงนะคะพี่ๆมานะคะด้านข้างนะคะพี่ขาโป่งซุ้มล้อนะคะพี่ๆแนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะพี่ๆขาก็อยู่ครบๆเลยนะคะคันนี้สวยแท้สวยเดิมใครสนใจรีบเลยนะคะคันนี้เข้าใหม่ด้วยนะพี่นะแล้วไมล์เพียง 80,000 โลนะคะไมล์เพียง 80,000 โลได้รถปี 19 นะคะพี่ขาล้อแม็กเดิมศูนย์ค่ะนะคะพี่สำหรับใครที่สนใจนะคันนี้สวยมากจริงนะนะคะล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เนาะดิสเบรกหน้าหลังจัดให้เราเรียบร้อยนะคะพี่ขาทุกอย่างเนาะสกรีนมาให้เราเรียบร้อยคันนี้น่าใช้งานจริงๆนะคะอันนี้แจ้งอีกทีสภาพแรกเข้าคุณพี่นะคะพามาชมสดๆร้อนๆเลยนะคะให้ดูสภาพแรกเข้าตั้งแต่แรกเลยนะคะสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะพี่ๆขาอยู่ครบๆแบบนี้นะคะกระจกนะคะนี่ นะคะกระจกพับเก็บระบบไฟฟ้านะจ๊ะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้แน่นอนสันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะแถบไฟเลี้ยวนะคะมีในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของดีไซน์เนาะคุณพี่นี่นะคะมีโครเมียมนะคะพี่ขาตัดนะคะด้านบนเนาะขอบกระจกด้านบนเรียบร้อยแล้วสวยเดิมแน่นอนนะคะในส่วนของมือจับนะคะได้เป็นมือจับนะคะโครเมียมนะคะภายในเนี่ยบอกเลยว่ากว้างใหญ่ไพศาลแน่นอนนะคะนี่ให้ดูภายในนะคะ ภายในเนี่ยคือกว้างๆแบบนี้จ้ะพี่ๆนะคะแจ้งอีกทีคันนี้สภาพแรกเข้านะคะสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะดีไซน์ภายในนะคะพี่ขานี่นะคะภายในสี two-tone นะคะสีดำตัดกับสีเบจนะคะแบบนี้เลยนะคะคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าในส่วนของนี่ นะคะเบาะนะคุณพี่นะคะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ดีไซน์นะคะพี่ขาที่พักเท้าเนี่ยกว้างๆเลยนะคะฝั่งประตูนะคะดีไซน์สี two-tone เหมือนกันมีช่องเก็บขวดน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาดูกันที่เสา A นิดนึงพี่ๆมานะคะนี่ นะคะโครงสร้างนะคะพี่ขามาดูกันที่เสา A นะคะพี่ขาดูได้เลยว่าน็อตไม่มีขันไขขยับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ขาเสา B ด้วยเช่นกันนะคะพามาดูพวกโครงสร้างนิดนึงนะคะนี่ น็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ขานี่ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ขาสำหรับใครที่สนใจเนาะคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว New 1.6G นะคะรถปี 2019 นะคะพี่ขาราคาอยู่ที่ 489,000 นะคะคันนี้ไม่ 80,000 นะคะ ราคาดีไม่น้อยด้วยนะคะนี่ให้ดูภายในอีกรอบนะคะสวยมากจริงคุณพี่เบาะนะคะด้านหลังเนี่ยเบาะหนังนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone แบบนี้เลยจ้ะนี่นะคะ เบาะหนังสี two-tone นะคะสีออกเทาๆตัดกับสีเบจนะคะเบาะหนังนุ่มๆไม่มีขาดแน่นอนนะคะอันนี้เหลือทำความสะอาดด้วยนะคะพี่ขานี่นะคะสวยเดิมแน่นอนนะคะทุกอย่างทำความสะอาดให้แน่นอนคุณพี่ไม่ต้องกลัวนะคะภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะคะในส่วนของประตูนะคะพี่ขามีช่องเก็บของเล็กๆให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ช่องเก็บของใหญ่ๆมีมาให้1ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะดีไซน์ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะพามาดูด้านหลังนิดนึงนะคะพี่ๆนี่นะคะ นะคะด้านหลังนะคะกล้องถอยคันนี้ติดมาให้เพิ่มนะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะคะน่าจะติดกล้องถอยมานะคะพี่ขาเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์เนาะก็มีโครเมียมตัด1เส้นนะคะพี่ขาแล้วก็ตาโคราอัลติสนะคะเป็นโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะคะไฟด้านท้ายนะคะเป็นไฟ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆเลยไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะสีทุกอย่างสีแท้สีเดิมนะคะพี่ขาคันนี้รับประกันเลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะด้านหลังนะคะนี่ นะคะด้านหลังให้ดูพวกโครงสร้างนิดนึงเนาะนะคะโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับแน่นอนทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ขาอันนี้อาจจะขาดตัวฝาปิดนะคะพวกถาดรองนะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะเดี๋ยวติดจัดให้เลยนะคะในส่วนของยางอะไหล่นะคะอยู่ครบแม่แรงอยู่ครบนะคะซีลสีเดิมสีครีมไข่นะคะนี่ให้ดูเลยนะคะเดิมแท้แน่นอนของแท้ของเดิมนะคะโครงสร้างของเขาก็โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะไฟทุกอย่างนะคะพี่ๆเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะพี่ขาสวยเดิมแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อัลติสไมล์น้อยนะคะ ปี 19 โฉม All New แนะนำเลยจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆขานี่มานะคะ อันนี้มาในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ พี่ขาสวยๆเดิมๆจ้ะนะคะนี่นะคะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะสำหรับพวงมาลัยพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะอ่ะไปดูกันทีละจุดก่อนเลยนะคะ ในส่วนของดีไซน์ฝั่งประตูนะคะ ก็จะมีปุ่ม Traction Control นะคะกระจกออโต้มีให้แล้วเรียบร้อย 1 บานนะคะ ควบคุมกระจก 3 บานนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเสา A นะคะนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ พี่ๆขาเสา B ด้วยเช่นเดียวกันนี่นะคะเสา B โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนคุณพี่ดูได้เลยพวกโครงสร้างไม่มีบุบบิดเบี้ยวนะคะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้บอกเลยฟังก์ชันครบๆนะคะ พี่ขาในส่วนของนี่นะคะพวงมาลัยนะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ อันนี้มีรอยถลอกนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพพวงมาลัยกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ปรับสภาพปุ๊บพวงมาลัยกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ หน้าจอวิทยุนะคะคุณพี่ขามีแยกให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ฟังได้ทั้ง FM AM นะคะ CD ใส่ฟังได้นะคะ พี่ขาแอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ๆเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ขาแบบ CVT นะคะบอกเลยดีไซน์ดีมากนะคะ มีการเลื่อนไถลให้เราเรียบร้อยนะคะ เบรกมือธรรมดานะคะ ภายในสวยๆแบบนี้นะคะ ดูด้านบนได้เลยนี่นะคะ ด้านบนไม่มีบุบบิดเบี้ยวนะคะ โครงสร้างของเขาเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ นี่ในส่วนของนะคะเพิ่งเข้าศูนย์มานะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ รถส่วนใหญ่ของอัลติสเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ รับประกันเลยนะพี่ๆว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ พี่ๆขาอ่ะมาดูกันต่อนะคะ พี่ๆในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ พี่ขาพามาเปิดเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้แจ้งอีกที Toyota Corolla Altis นะคะ ตัว New 1.6G รถปี 2019 นะคะอ่ะมาดูภายในนิดหนึ่งนะคะนี่โครงสร้างนะคะพี่ๆสวยมากๆนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ ในส่วนของไฟเนี่ยคุณพี่นี่นะคะ ก็เป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ โครงสร้างเนาะหลักเดิมแน่นอนนะคะ พี่ขานี่นะคะ ไม่มีบุบบิดเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ พี่ขาคันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันประมาณ 16.6 โลลิตรนะคะ รับประกันเลยนะคะพี่นะอัลติสเนี่ยนะคะขึ้นชื่อเลยนะคะว่ารถสวยนะคะมีค่า maintenance ถูกอะไรหาง่ายนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาอัลติสอยู่นะคะ แนะนำเลยจริงๆนี่โครงสร้างนี่คะด้านข้างแก้มซ้ายแก้มขวาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ด้านบนเนาะนะคะโลโก้โตโยต้านี่นะคะมีครบแน่นอนนะคะคันนี้เนาะรับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีทำมาแน่นอนนะคะ พี่ขาในส่วนของแผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ก็อยู่ครบนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัว New 1.6G รถปี 2019 นะคะ คันนี้ไมล์เพียง 80,000 โลนะคะมาในราคา 489,000 บาทนะคะ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆขาผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,300นะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0972517435 วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ